สวัสดีครับทุกคนเปิดคลิปกันในรถนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกำแพงเพชรกัน ไปดูครับผมว่าใช้ชีวิตแบบ ฟูลเทรด ฟูลไลฟ์ เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ โดยตอนนี้ผมจะขับรถไปครับ ใช้เวลาเดินทางก็ 4 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับ 379 กิโลเมตร เป้าหมายแรกน้ำตกคลองลาน น้ำตกที่สวยที่สุดในไทยครับ
ผมออกจากบ้านเวลาประมาณ 5:30ครับเพื่อมุ่งสู่จังหวัดกำแพงเพชรออกแต่เช้าครับกลับไปถึงกำแพงเพชรเนี่ยสายๆหน่อยก็จะได้ดูน้ำตกแบบคนน่าจะไม่เยอะ ประมาณ8 โมงครับผมก็เลยนครสวรรค์มาแล้วเข้าสู่จังหวัดชัยนาทก็เลยต้องขอจอดแวะพักกันนิดหนึ่ง
โอเคครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วทุกคนเลยชัยนาทมาแล้วอีกประมาณ 2 ชั่วโมง 11 นาที ก็จะถึงน้ำตกคลองลานแล้วนะ อีกนิดเดียว 159 กิโลครับ ขับมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็8โมง9นาทีแล้ว ผมเนี่ยเติมน้ำมันไป 2,220 บาท เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะไปเทรดเพื่อหาค่าน้ำมันครั้งนี้กันนะ ไปกับเทรดเผื่อไว้เลยนะครับ ตั้งเป้าไว้วันนี้วันเสาร์เนาะ เรามาเที่ยวกัน คิดไว้ว่าเอาสักประมาณ 5,000 บาท น่าจะเพียงพอต่อทริปนี้ละ 2 คนนะครับ ชิลๆครับทุกคน ตอนนี้แวะปั๊มพักอยู่นะครับ เพราะว่าขับมาค่อนข้างไกลเลยนะ มาพร้อมกับพี่แจ็คเลยครับ The Ghost Radio <laughs> ขับรถมาชิลๆฟังพี่แจ็คไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ง่วงนะ หลอนๆกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวแวะพักตรงนี้เสร็จน่าจะไปเจอกันที่น้ำตกคลองลานเลยนะครับทุกคน เพราะว่าก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะถึงแล้ว
ออกเดินทางกันได้สักพักใหญ่เลยแล้วก็เข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่1 ชั่วโมงก็จะถึงน้ำตกคลองลานแล้วครับต้องบอกตามตรงนะว่าผมเห็นน้ำตกคลองลานเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมากๆจนทำให้อยากมาเห็นกับตาสักครั้ง ก่อนจะถึงน้ำตกคลองลานเนี่ยเส้นทางสวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับถึงหน้าน้ำตกคลองลานแล้วครับ นี่ก็ถึงมาละรวมแล้ว110 บาทค่ารถ แล้วก็ค่าเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าข้างในกัน เดินมาถึงแล้วเราก็เห็นน้ำตกเลยอ่ะ คือ น้ำตกมันใหญ่มากข้างหลัง นี่ผมมาจอดรถแหละครับผมข้างหลัง ลานจอดรถก็ใหญ่มากครับเฮ้ยไม่คิดว่าเดินมาถึงแล้วจะเห็นน้ำตกเลย สวยมากอยู่ข้างหลังแต่ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ น้ำตกคลองลาน นี่เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ ผมนี่เป็นคนที่ชอบสายธรรมชาติมาก ว้าว สวยเหมือนกันนะเนี่ยน้ำตก ใช่ไหมทุกคน
ถ้าใครเป็นคนที่ชอบสายธรรมชาติแบบผมเนี่ยการได้มาน้ำตกที่ยิ่งใหญ่แบบนี้และสวยงามแบบนี้ผมบอกเลยว่าตราตรึงใจมากๆครับเป็นน้ำตกแห่งแรกที่ผมจะจำฝังใจไว้อีกนานเลยคุ้มแล้วครับผมกับการได้มาเห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆได้อีกนะ ก็คือแบบคนไกลๆนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อไปกันเลยถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว คือสวยมากใหญ่มากจริงๆนะตรงเนี้ยเพิ่งเคยมาเที่ยวน้ำตกที่ใหญ่ขนาดครั้งแรกนะผมชอบมากเลยสายแบบธรรมชาติแบบนี้โคตรใหญ่ โอเคครับทุกคนตามรถก่อนร้อน ร้อนมาก นะฮะแต่ก็ถือว่าน้ำตกก็เย็นอยู่ก็เดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคนต่อไปน่าจะเป็นอุทยานอะไรสักที่หนึ่งนะ เพราะว่าเป็นอุทยานเก่าๆอะไรเงี้ยผมชอบไปเที่ยวแบบพวกอุทยานพิพิธภัณฑ์บ้านเมืองเก่าๆอะไรเงี้ยแฟนผมก็พาไปแล้ว ผมชอบไงเราออกเดินทางไปที่สถานที่ต่อไปเลยผมยังไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อครับ
กี่ท่านคะ
สองครับผม
สองท่าน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเฉพาะที่นี่ที่เดียวอ่ะคนละ20 บาทจะมีค่าพาหนะ50 บาท ถ้าไปสองเขตวัดพระแก้วที่ผ่านมาด้วยอะค่ะ จะเป็นบัตรรวมคนละ30 บาท ปกติที่ละ20
อ๋อเราไปแบบรวมไหม
เอารวมไปเลย
เอารวมเลยก็ได้ครับ
ค่ะ เขตนี้1,611ไร่จะดูว่าไหนจะได้แต่ละวัดเลย
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปออกประตูนี้ได้เดี๋ยวถนนเส้นเดียวกัน แล้วก็เอาบัตรไปโชว์เขา
อ๋อโอเคได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มันมีทางเข้าออกสองทางโซนเนี้ยจะเจอถนนเส้นเดียวกันดูลายสีเหลืองค่ะดูเส้นสีเหลือง
โอเคครับ
ก็จะเจอถนนเส้นนี้
โอเคขอบคุณครับ
ขวามือเลยค่ะ
ค่าธรรมเนียมเข้าชมโบราณสถานนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรมรดกโลกเลยนะผมเพิ่งรู้ว่า เขาเป็นมรดกโลกเลยนะเนี่ย โอเคเราไปวัดแรกก่อนดีกว่า วัดช้างรอบครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงกันที่วัดช้างรอบแล้วเหมือนในรูปเป๊ะเลยนะเนี่ยรูปเลขหนึ่ง เหมือนเป๊ะเลย โอ้ อ๋อประดับด้วยรูปช้างครึ่งตัวอันนี้คือช้างหมดเลย ช้างครึ่งตัว เป็นช้างหมดเลยนะ
ตรงอุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้สามารถขับรถเที่ยวแล้วก็จอดชมโบราณสถานต่างๆได้เลยนะครับแต่ก็แนะนำว่าถ้าใครมาช่วงกลางวันเนี่ยก็ควรจะมีร่มหน่อยนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยในช่วงที่ผมมา
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า โบราณสถานวัดพระศรีอิริยาบถครับ เป็นอาคารแบบมณฑล
บางจุดเนี่ยสามารถขึ้นได้บางจุดเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นได้ก็ต้องดูป้ายกันก่อนดีๆนะครับ
คือสมัยก่อนนี่เขาคงแบบเก่งมากๆนะ ทำพระพุทธรูปจากอิฐแบบอิฐบล็อกปะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร โอ้โหสุดยอดมาก อลังการมากครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้มีพื้นที่กว่า 1,600 กว่าไร่เลยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นโบราณสถานที่ผมอยากไปมากเลย มีชื่อว่าวัดพระแก้วครับ สมัยก่อนนี้น่าจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ยังโชคดีมากๆเลยนะ ที่ยังหลงเหลือให้เราเนี่ยได้รับชมอยู่บ้างนะฮะ
โอ้โห แค่ตรงนี้ก็สวยแล้วอะแต่เขาห้ามน่าจะห้ามเดินลงข้างล่างนะ ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะทุกคนเท่าที่ดู เฮ้ยมีช้าง ตรงนั้นคือเป็นงวงแบบสวยอะ เป็นงวงที่ทำจากปูนหรืออะไร ไม่รู้ เชี่ย โคตรเจ๋ง เห็นป่ะจะเห็นป่ะ
บางสิ่งแล้วก็คิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีวิธีคิดวิธีทำเนี่ยมันทำได้ยังไง ขนาดของสมัยเนี้ยที่ว่าทันสมัยแล้วเราก็ยังคิดว่ามันทำยากเลย และสมัยก่อนที่ไม่ได้มีเครื่องมือเท่ากับยุคสมัยนี้เขาคิดได้ยังไงน่าอัศจรรย์มากๆเลยไหมครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วครับทุกคนหิวข้าวมากเดี๋ยวไปหาข้าวก่อนนะตอนนี้ก็ยังอยู่วัดพระแก้วอยู่เลยครับข้างหลังนี่วัดพระแก้วเจอกันที่ร้านข้าวเลยกินข้าวก่อนดูที่ว่ากำแพงเพชรอะไรเด็ดครับ
มาถึงกำแพงเพชรตั้งที่ชากังราวเนี่ยเขาว่าดังนะก็เลยไปลองบะหมี่ชากังราวดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงเป็นเส้นบะหมี่กับเกี๊ยวที่เขาทำเองด้วยนะมาลองดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมคิดว่ารสชาติเนี่ยแปลกใหม่มากๆไม่เคยกินบะหมี่เกี๊ยวที่รสชาติเป็นแบบนี้เลยถือว่าอร่อยและแปลกใหม่สำหรับผมมากๆเลยการได้ไปลิ้มลองรสชาติอาหารของแต่ละพื้นที่รสชาติของแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนั่นเองกินข้าวเสร็จเราก็เดินทางมาที่พักของเรากันต่อเลย
โอเคครับทุกคนและตอนนี้ก็มาถึงที่พักเราแหละ ลาคาน่าคาซ่าครับผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ กำลังเช็คอินนะครับนี่ ว้าว นี่ครับทุกคนและ signature เลยนี่ ห้องพักเราติดสระว่ายน้ำ สุดยอด แน่นอนนี่ผมเล่นน้ำแน่นอนครับเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะสภาพห้องดีครับ ว่ามีวิวตรงนี้ให้ด้วยทุกคนดูห้องกว้างอยู่ครับ ถือว่าดี
และบางคนนะครับอาจจะคิดว่าการที่ผมเนี่ยได้มาขับรถเที่ยวไกลๆได้ไปพักที่สวยๆแบบนี้ต้องรอให้รวยก่อนต้องรอให้มีเวลาเยอะก่อนแต่ผมอยากบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีเวลามีอิสระและได้ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่โชคครับมันคือการเริ่มต้นการเรียนรู้การตลาดออนไลน์ครับหรือเรียกว่า Affiliate Marketing ครับการทำ Affiliate Marketing ตรงนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยนะครับผมไม่ต้องรอสปอนเซอร์ผมก็ยังสามารถสร้างรายได้และออกไปใช้ชีวิตแบบนี้ได้ครับเงินมันอยู่ในอากาศครับทุกคนมันอยู่ในคอนเทนต์อยู่ในสิ่งที่คุณนั้นโพสต์ทุกวันครับและตอนนี้นะผมกำลังเปิดรับเพื่อนร่วมทางที่อยากใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกไม่ว่าคุณจะมีผู้ติดตามรวมกันทุกช่องทาง 10,000 คนขึ้นไปและมีใจที่อยากจะเรียนรู้ผมกำลังเปิดรับสมัครคนที่อยากมีผลลัพธ์แบบนี้มาร่วมทีมอยู่ครับและที่สำคัญแล้วผมมันฟรีขอแค่คุณเนี่ยมีใจอยากจะเรียนรู้ก็พอครับมันไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวครับใครอยากปั้นช่องให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ผมได้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผมสมัคร Reward HUB แล้วทักไลน์มาว่าตามมาจากช่อง Cam BKK ครับรายได้จากการตลาดที่มันเปลี่ยนชีวิตผมได้มันก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เหมือนกันนะครับ มาครับทุกคนมาเทรดกัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:52 นาทีและเป็นวันเสาร์ตลาด OTC ครับ ผมจะใช้เทคนิคที่สอนในไลฟ์ไปเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นพอร์ตที่ต่อจากในไลฟ์เลย วันนี้ผมจะมาทำกำไรนะครับผม 2 ไม้พอเราเทรดกันแบบไวๆนะครับ ใครที่อยากจะดูวิธีการใช้งานตัวนี้นะ ไปดูย้อนในไลฟ์ได้นะครับ วันที่ไลฟ์ต้นเดือนของมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ใครไปย้อนดูได้นะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ใช้ Elder เป็นจุดเข้า แล้วก็ดู Parabolic SAR กับเส้น EMA เนี่ยเป็นแนวโน้มอีกทีหนึ่งครับ แล้วรอดูว่า Elder เนี่ย confirm หรือไม่ confirm นะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 5,000 ครับ แต่เทรดครั้งละ 3,000 ก็น่าจะ 5,000 บาทพอดีนะครับ เทรดในโบรกเกอร์ 8XTrade นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี 8XTrade สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้เข้ากลุ่มการเรียนรู้ฟรีนะครับผม ตอนนี้มาเข้าออเดอร์ก่อน หาจังหวะเข้าก่อนนะครับ โอเค ย่อลงมาหน่อยลูก ย่อมาอีก ย่อ ย่อ ย่อได้ไหม ไม่ย่อครับ มันกลับขึ้นไปแบบนี้ ได้อยู่ครับ สวย โอเค ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วครับทุกคน ผมจะปิดตัวนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าต้องทบนะ เทคนิคนี้ต้องทบนะครับทุกคน จริงๆเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขตั้งแต่แท่งเมื่อกี้และก่อนหน้านะที่มัน follow buy ขึ้นไปนะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อแล้ว แต่นี้เรามาเข้าช้าไปแท่งหนึ่งครับ ผมคิดว่ามันขึ้นไปต่อได้นะ มีแรงซื้อขึ้นไปต่อได้ ผมจะเตรียมไว้อีก1ออเดอร์ครับผม เปิดไว้อีกหนึ่งหน้า ทำไมเปิดไม่ได้นี่ ค้างมาแล้วนะครับ อ้าว iPad ผมค้าง อ้าว ชิบหายแล้วครับทุกคน iPad ผมค้างไปแล้ว อ้าว เรา win หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ แปลว่าแพ้นะ เมื่อกี้แพ้ โอเค เดี๋ยวเราหาจังหวะทบ ทันไหมเนี่ย ทบไป 6,000 ครับ อย่าเพิ่งขึ้นลูก เออ โอเค โอเค เอาไม่ทันแล้วนี่ จริงๆมันต้องรอ 30 วิหรือเปล่า ถ้าจุดเข้าเราได้เปรียบก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะฝั่ง sell แล้วว่ะ follow sell จะดีกว่าไหมนะ เมื่อกี้ผมทบไปไม้ที่2นะครับ ขอดูตัวอื่นก่อน อันนี้เราน่าจะแพ้นะครับ ดูทรงและถ้าไม่กลับขึ้นมา ผมจะมาเข้าที่ทำแล้วกัน แก้ไม้ไปครับทุกคน 13,000 แล้วกันครับ 3 2 1 โอเค แพ้ไปครับทุกคน ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันหลุดด้วยแหละ มันค้าง ผมก็เลยแบบวางแผนไม่ทันนะครับ ต้องโทษที่อุปกรณ์การเทรดของผมนะ โอเค เดี๋ยวผมหาจังหวะเข้าใหม่นะ หาตัวอื่นเปิดไปด้วยนะครับ เมื่อกี้อยู่ดีมันก็ค้างเลย ผมก็งงนะครับ โอเค เข้าออเดอร์แล้วครับทุกคน ไม้3เอามาทบนะครับ <laughs> และมันอยู่เทรนขาขึ้นแบบนี้เราก็ win ครับ ได้ราคาดีครับผม โอ้โห เป็นไง เราไม่จำเป็นต้องไปทบตัวเดิมนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปแล้วเนาะ เราเปลี่ยนมาทบตัวอื่น จุดที่เรามั่นใจแบบนี้ครับ ก็จะ win ครับ ลดมาเหลือ 3,000 ต่อนะครับ 3,000 บาทต่อ เราหาจังหวะเข้ากันอีก1ไม้ครับทุกคน ผมเจอตัวเข้าขายแล้วครับทุกคน ตัวนี้ถ้าจบสีแดง ผม follow sell เลยนะ ปิดใต้เส้นสีเหลืองนะครับ ปิดแดงนะครับ ปิดแดง ปิดแดงอยู่ แต่ว่าแท่งเทียนไม่ได้ปิดใต้เส้น EMA นะครับ ผมจะรอราคาดีๆ ให้มันกลับขึ้นไป ย้อนกลับขึ้นไปก่อน อุ้ยโหเมื่อกี้กดเข้าไม่ทันแต่เส้นสีเหลืองแล้ว โอเค โอเคครับ ได้ราคาดีมาก มาดูกันว่าราคาดีแล้วจะ win หรือเปล่านะครับ ปิดจบเลยได้ไหม ลงมาอีก ไม่ลงให้เรา งั้นเราก็ต้องทบไปครับตามระบบเลย 2 เฮ้ย ปุ๊บ โอเค จัดไปราคาเปิดครับทุกคน
ยังไงเอ่ยอีก10วิทุกคนอีก10วิยังไงเฮ้ยได้ลุ้น9 8 7 6แล้ว5จะปิดจ็อบเลยหรือเปล่า3ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับทุกคน win โอ้โห เข้าว่าผมตอนนี้กำไรอยู่ที่ 4,188 บาทครับผมจะหาจังหวะเข้าอีก1ออเดอร์แบบเบาๆเลยแล้วกันเอาแค่ 1,500 บาทพอนะครับแล้วก็จะปิดจ็อบภายในวันนี้ไปเลยค่าที่พักของผมนี่อยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทนะรวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะครับถือว่าราคาก็ไม่แรงมากครับเทรดวันนี้ก็ได้ครบแล้วค่าที่พักค่าน้ำมันที่มาเที่ยวนะครับแป๊บเดียวเอง 4,000 กว่าบาทแล้วครับ โอเคเข้าที่ราคาเปิดครับแก๊สธรรมชาติของเราบอกเลยแท่งนี้ volume ค่อนข้างสวยงามนะครับ breakout ค่อนข้างสวยเลยแล้วเป็น elder สีเขียวด้วยแล้ว Parabolic SAR ก็อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ confirm หลายจุดแบบนี้โอกาสพลาดค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสทบก็คือต้องทบปกติแล้วครับทุกคน โอเคผมเข้าออเดอร์ไปแล้วสวยงามครับวันเสาร์นี้เทรดค่อนข้างยากนะเข้าไม้2ไม้3ตลอดเลยเท่าที่ทุกคนเห็นนะครับ อย่าย่อลูกอย่าย่อ5 4 3 2 1 win สวยงามนะครับ win มาแล้วครับผมปิด job ไปเป็นที่เรียบร้อยบวกมาอีก 2,565 บาทเท่ากับวันนี้ผมบวกมา 5,253 บาทครับผมโอ้โห ครบตามเป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับสำหรับเทคนิคนี้เนาะใครอยากเอาไปใช้งานก็ไปใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีกับโบรกเกอร์ 8XTrade นะผมสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ 8XTrade ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมใครที่สมัครเปิดบัญชีเข้ามาแล้วอย่าลืมขอเข้ากลุ่มการเรียนรู้ฟรีกันด้วยนะครับเข้ามาเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะไปเริ่มเทรดจริงกันครับแล้วเดี๋ยวไปต่อเป็นที่เที่ยวคาเฟ่เลยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันแล้วก็น่าจะพักผ่อนยาวๆแล้วครับผมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เทรดสบายๆครับมาให้ทุกคนดูครับผมว่า full life full trade เขาใช้ชีวิตกันยังไงครับเทรดแบบเต็มที่เลยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ครับ
คาเฟ่ไม่ได้ไปแถมฝนตกอีกโอ้โหแล้วตกอย่างหนักเลยนะทุกคนดู
โอ้โห ตกอย่างกับพายุเข้าไม่เคยตกดูต้นไม้ตรงนั้นสิ
สีสันของชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับอดไปเที่ยวคาเฟ่ในกำแพงเพชรเลยและอย่างคาเฟ่เขาก็ปิดกันไวครับผมออกมาช่วงประมาณ4 โมงกว่าแล้วเขาก็เริ่มปิดกันแล้วเลยคิดว่ากลับมาที่พักแล้วมาเล่นน้ำกันดีกว่า
โอ้ฟ้าร้องเสียงดังเวอร์ เดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนแล้วครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปหาอะไรกินแล้วถ้าไม่ได้เล่นน้ำนะ แต่คิดว่าน่าจะเล่นนะขอโดนสักตู้มหนึ่งก็ยังดีนะฮะน้ำอุ่น ทำไมน้ำมันอุ่นขนาดนี้ เฮ้ยแต่ดีอยู่ทุกคน ไม่ลึกน้ำไม่ลึก น้ำตื้นมาก แต่นี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบมากเลย คือการว่ายน้ำนะทุกคน
ฝนเพิ่งหยุดพอดี ผมก็เลยออกมาว่ายน้ำดีกว่า น่าจะมีคนเข้าพักเยอะ เหมือนมาว่ายน้ำให้เขาดูครับ <laughs> แต่เราก็ไม่เห็นคนข้างในนะ <sighs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน เสือร้องไห้ร้านอาหารอีสานครับ ดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตมานะ คือเขาบอกว่ามันก็อร่อยดีนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ร้านใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปลองชิมกันดีกว่า
หลังจากว่ายน้ำเสร็จผมก็ออกมาหาอะไรกิน ก็เลยมาจบที่ร้านดังในอินเทอร์เน็ตนะ ก็หาข้อมูลมาระหว่างที่เราอยู่ที่กำแพงเพชรเลย อาหารแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินมากๆเลยนะ และต้องยอมรับเลยครับว่าอร่อยเกือบทุกอย่างเลย โดยเฉพาะเมนูลาบกับเสือร้องไห้นี่คืออร่อยที่สุดเลย ผมกินกันเกือบหมดเลยสั่งมาตั้งหลายอย่าง เพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็ว่ายน้ำมาหิวมากๆเลยฮะ
เรียบร้อยครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วครับ อร่อยมากนะร้านนี้ผมบอกเลย ถือว่าใช้ได้มากๆครับ อร่อยเกือบทุกอย่างที่กินนะ ไม่มีอันไหนไม่อร่อย ร้านชื่อว่าเสือร้องไห้กำแพงเพชรครับ ใครสนใจใครมากำแพงเพชรมาลองทานดูได้ อร่อยอยู่ครับ ใช้ได้เลยอะ ถูกปากแน่นอน เมื่อกี้จ่ายไป 840 บาท ก็ถือว่ายังอยู่ใน งบประมาณที่ผมเทรด แถมยังเหลือๆอยู่อีกนะครับ ถ้ามันเกินงบยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดต่ออีกสักไม้ดีกว่าครับ เช้าๆ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ตอนนี้น่าจะกลับห้องไปนอนแล้วครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ Good night Good morning ครับทุกคน เปิดแสงก่อนนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะ 10 โมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้ว ก็แต่ว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมทิ้งค้างไว้กับทุกคน ก็คือมันยังต้องเหลืออีกหนึ่งไม้ครับทุกคนที่เราจะต้องมาเทรดกัน เดี๋ยวเรามาเทรดกันเช้านี้ครับ มาดูกันซิว่าวันอาทิตย์นะครับเราจะเทรดทำกำไรได้ไหมสำหรับเทคนิคเดิมของเราเมื่อวานนะครับ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้น่าสนใจมาก เปิดปุ๊บเจอปั๊บนะครับโอ้แต่เข้าไม่ทันรอย่อหน่อย โอเค ผมเข้าได้ที่ราคาเปิดเลย JP Morgan ครับทุกคน อ่ะ มารอดูกันจะ win ในไม้แรกไหม คือน่าสนใจมากจังหวะมันได้พอดีนะทุกคน โชคดีมากกำลังนั่งหาเลยเปิดปุ๊บเจอปั๊บนะครับในตลาด OTC ทีนี้แหละมาลุ้นดูกัน เราได้ราคาเปิดด้วยนะครับ อีก 20 วิ แต่ผมว่าผมเตรียมทบไว้ก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ กับตลาด binary option ในวินาทีสุดท้ายนะครับทุกคน ตอนนี้เหลือแค่ 10 วิเท่านั้น เอ้ย ขึ้นไปแล้วทุกคน มันขึ้นไปแล้ว สวยๆ ขึ้นไปแล้วอย่าลงลูก 5 4 3 จบ job เลย 2 1 ปิด job ไหม ปิด job ครับ ผมบวกอีก 2,556 บาทครับ โอเคเรียบร้อยครับ ถือว่าเปิดวันได้สวยงาม แล้วก็ปิดจบทริปได้สวยงามครับ ก็บอกตรงนี้ผมได้กำไรอีก
1,556 บาทนะครับก็เท่ากับว่ากำไรรวมในทริปนี้ผมก็น่าจะประมาณสักประมาณ 7,000 กว่าบาทได้ครับเท่ากับว่าครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายที่มาเที่ยวทริปนี้แล้วฮะแถมได้กำไรหลักพันกลับไปด้วยสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่อแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วครับมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็ถือว่าได้มาโรดทริปขับรถสนุกๆด้วยครับถ้าใครอยากติดตามกันต่อก็ฝากรายการ Full Life Full Trade กันไปต่อด้วยนะครับถ้าผลตอบรับดีก็จะมาเที่ยวกันบ่อยๆแล้วก็มาเทรดให้ดูกันแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใครที่อยากจะมาเทรดแบบนี้ได้จะต้องมีความรู้ก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีความรู้แนะนำให้เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันก่อนได้ครับเข้ากลุ่มมาฟรีเรียนรู้ฟรีนะครับแอดแรกคือเอาโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผมไว้ไปเจอกันใหม่กับการใช้ชีวิตในการเทรดทริปหน้าครับไปแล้วครับผมทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ